สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันและดิฉันอัญชันทรงพุทธคุณผู้ชมคะการเลือกตั้งท้องถิ่น 9 รายการใกล้เข้ามาทุกขณะเพื่อลดผลกระทบต่อสิทธิเลือกตั้งของประชาชนศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันมีมติให้ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปลดวันกักตัวผู้ติดเชื้อโควิดจาก 7 วันเหลือ 5 วัน หลังกักตัวครบ 5 วันแล้วไม่ว่าผลตรวจ ATK จะเป็นบวกหรือลบล้วนสามารถออกนอกเคหสถานได้ ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศว่าตั้งแต่ 14 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปมาตรการกักตัวผู้ติดเชื้อเปลี่ยนเป็น 5+N หรือลดวันกักตัวจาก 7 วันเหลือ 5 วันหลังกักตัวครบ 5 วันไม่ว่าผลตรวจ ATK เป็นบวกหรือลบล้วนสามารถออกนอกเคหสถานได้
N 有可能是这个0到7都有可能。那意思就是说，如果你隔离完5天之后，那快筛阴性，后面就不用再自主健康管理，就跟正常人一样，一直都没办法测出是阴性，都是阳性，那7天也可以解除自主健康管理。
ผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคเผยว่าผลตรวจเป็นบวกไม่ได้หมายความว่าจะแพร่เชื้อให้ผู้อื่นเสมอไปหลังกักตัวระยะหนึ่งความสามารถในการแพร่เชื้อจะลดลงที่ผ่านมาเคยมีตัวอย่างที่ผลตรวจเป็นบวกแต่ค่า CT สูงถึง 30 มีฤทธิ์แพร่เชื้อต่ำมากดังนั้นผู้ติดเชื้อหากสามารถออกนอกบ้านได้ก็สามารถไปหย่อนบัตรเลือกตั้งได้ ใกล้ถึงวันเลือกตั้งแล้วแต่เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายหวงเซาชงผู้สมัครอิสระที่ลงชิงตำแหน่งผู้ว่าการเมืองเจียอี้เกิดป่วยหนักและเสียชีวิตลงเป็นผู้สมัครรายแรกที่เสียชีวิตก่อนวันหย่อนบัตรเลือกตั้งตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งของไต้หวันต้องระงับการเลือกตั้งผู้ว่าการเมืองเจียอี้เป็นการชั่วคราว โปสเตอร์หาเสียงของนายหวงเซาชงผู้สมัครอิสระที่ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่าการเมืองเจียอี้ยังมีกระเช้าดอกไม้อวยพรให้ชนะการเลือกตั้งแต่เจ้าตัวป่วยหนักและเสียชีวิตลงแล้วเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนด้วยวัย 72 ปีมีข่าวลือว่าเสียชีวิตเพราะติดโควิดแต่ภรรยาปฏิเสธ
伊毋是染疫的啦，伊是心肌梗塞吼你。
การเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าเจียอี้ 6 คนหลังเกิดเหตุผู้สมัครอีก 5 คนเห็นพ้องและเคารพกฎหมายที่ให้ระงับการเลือกตั้งชั่วคราว นับเป็นครั้งแรกที่มีผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าการเสียชีวิตลงตามกฎหมายต้องระงับการเลือกตั้งชั่วคราวและกำหนดวันเลือกตั้งใหม่รวมทั้งให้ผู้สมัครลงทะเบียนสมัครใหม่อีกรอบ เนื่องจากทุกอย่างต้องดำเนินการใหม่อีกรอบหากไม่ทันกำหนดการเดิมคือวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ก็จะไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าเจียอี้และจะมีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.75% ซึ่งเป็นการปรับขึ้นอัตราเดียวกันครั้งที่ 4 ของปีนี้ เพื่อแก้ไขภาวะเงินเฟ้อ ประธานเฟดย้ำว่าภารกิจต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อยังไม่จบสิ้นลง ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐดำดิ่งลงเหวสำหรับไต้หวันจะปรับขึ้นตามหรือไม่ต้องรอมติที่ประชุมธนาคารกลางก่อน ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.75% ทำให้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้นเพิ่มเป็น 3.75 ถึง 4% นับเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมา เฟดแถลงว่าสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ราคาพลังงานและราคาอาหารถีบตัวสูงขึ้นและภาวะเงินเฟ้อก็พุ่งขึ้นตามไปด้วยพร้อมกล่าวเป็นนัยว่าจะมีการชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยในเร็วนี้ส่งผลให้ตลาดหุ้นทะยานขึ้นอย่างไรก็ตามนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดย้ำว่าการต่อสู้กับเงินเฟ้อยังไม่ยุติทำให้ดัชนีดาวโจนส์และ NASDAQ ดำดิ่งลงทันที
We anticipate that ongoing increases in the target range for the federal funds rate will be appropriate in order to attain a stance of monetary policy that is sufficiently restrictive to return inflation to 2% over time.
การปรับขึ้นดอกเบี้ยทำให้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้นตามไปด้วยซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจที่รุนแรงขึ้น หลายฝ่ายจับตาธนาคารกลางไต้หวันจะขึ้นดอกเบี้ยตามไปหรือไม่นักวิชาการวิเคราะห์จากการปรับดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาโดยเมื่อเดือนมีนาคมปรับขึ้น 0.25% คาดในครั้งนี้จะปรับ 0.125% อย่างไรก็ตามนายหยางจินหลงผู้ว่าการธนาคารกลางไต้หวันย้ำต้องรอมติของที่ประชุมคณะกรรมการก่อน ขอบคุณที่รับชม PTS โฟกัสไต้หวันในวันนี้นะคะเราลากันด้วยภาพของเทศกาลแห่งความตายที่เม็กซิโกแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ